อาชีพที่ขาดแคลนอยู่ที่ออสเตรเลียด้วย
อ่าแปลว่ามีโอกาสขอ พี อาร์ ได้
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้อาจารย์สอน
ว้าว
Carpentry นะคะ โดยเฉพาะ Carpentry Construction เนี่ยค่ะ สายก่อสร้างเนี่ย ที่ออสเตรเลียกำลังขาดแคลน เพราะฉะนั้นเทรนเนอร์ปีเตอร์นะคะ อาจารย์ชาว Aussie เขามี connection สามารถช่วยน้องๆ หางานแนะนำงานให้น้องด้วย
อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ Collins Street นะคะ เราก็อยู่กับคุณจินะคะ ซึ่งคุณจิจะพาเราไปดูโรงเรียน Tr four inright นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ตินะคะ Marketing Officer ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่พี่แอลนะคะ อุตส่าห์มาเยี่ยมโรงเรียนเรา เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะอยู่ชั้นสี่
ไปกันเลยค่ะ
มาค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ Tr four inright เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่ตั้งอยู่ใจกลาง ซี บี ดี อยากจะพาทุกคนมาดูค่ะ เข้ามาก็ทักทาย reception กันก่อนเลยน่ารักมากๆ นี่คือบรรยากาศในห้องเรียนนะคะสะอาดสะอาดแบบนี้เลย แวะมาทักทาย teacher กันหน่อยค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็คือ nice เป็นกันเองมากๆ นี่คือห้องพักสำหรับนักเรียนวิวคือสวยงามมาก พี่แอลอดใจไม่ไหวถ่ายรูปไปหนึ่งช็อตเอาละเราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โรงเรียนกันดีกว่าค่ะ
คนคะเราก็อยู่ที่ตึกของ Tr four inright แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณจิเกี่ยวกับคอร์สเรียนที่นี่นะคะ ว่าเขามีสอนอะไรบ้างนะคะ จากที่เราพาทุกคนชมทัวร์ของ campus ที่นี่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าที่เนี่ยมีคอร์สอะไรบ้างคุณจิ
ที่ Tr four inright เรามีสอน General English ก็คือคอร์สภาษาอังกฤษ Carpentry Building and Construction ก็คือช่างไม้ ช่างก่อสร้าง แล้วก็ยังมีออกแบบดีไซน์อ่า
อืม
Civil Construction Design ก็คือการออกแบบการก่อสร้างด้วยนะคะ ซึ่งเหล่านี้เป็นอาชีพที่ขาดแคลนอยู่ที่ออสเตรเลียด้วย
อ่าแปลว่ามีโอกาสขอ พี อาร์ ได้
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้อาจารย์สอน
ว้าว
Carpentry นะคะ โดยเฉพาะ Carpentry Construction เนี่ยค่ะ สายก่อสร้างเนี่ยที่ออสเตรเลียกำลังขาดแคลน เพราะฉะนั้นเทรนเนอร์ปีเตอร์นะคะ อาจารย์ชาว Aussie เขามี connection สามารถช่วยน้องๆ หางานแนะนำงานให้น้องด้วย
อืม
ถ้าน้องมาเรียนสักพักหนึ่งสักสองสามเดือนแล้วรู้จักการใช้เครื่องมือแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
อาจารย์สามารถช่วยน้องได้ด้วยนะคะนี่ดีมากๆเลย
อ่า
แต่ว่าก่อนที่มาถ้าภาษายังไม่เก่ง
ก็ต้อง
ก็ เรียนภาษาก่อนแต่ว่าภาษาก็คือเรียนที่เดียวกันเลย
อืม
แล้วก็อยู่ใน
อ่า
Collins Street ในเมลเบิร์น ซี บี ดี เดินทางง่ายมาก อยู่ใกล้ๆ Southern Cross Station
ภาษาเนี่ยมีกี่เลเวลคะที่นี่
ค่ะสี่เลเวลนะคะ เลเวลละ สิบ week เท่านั้นสิบ week แล้วเราก็จะได้เบรกสอง
อ๋อโอเค
week แล้วก็เรียน
อืม
สิบ week แล้วเราก็เรียนแค่อาทิตย์ละ สอง วันครึ่ง ใช่
อ๋อ โอเค
ค่ะ
แล้วก็กว่าสมมุติว่าเขาจบสิบวีคแล้วเขาต้องทำข้อสอบเพื่อจะผ่านเลเวลด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือการมีการวัดระดับ แล้วก็ต้องเข้าเรียนให้ครบนะคะ
อืม
สองวันครึ่ง แต่ว่าเราอะเรียนอีกครึ่งวันเนี่ย เราเน้นกิจกรรมด้วย เพราะฉะนั้นจะสนุกสนาน ซึ่งมีการออก excursion ไป park มั่ง ไปสอนน้อง กระทั่งสอนน้องเกี่ยวกับการใช้ชีวิต อย่างเช่นเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปเลือกซื้อของ แล้วก็ไปบาร์บีคิวกันที่ park หรือว่าพานักเรียนขึ้น
อืม
tram อย่างเงี้ย บางคนไม่เคยขึ้น
อืม
tram อะไรเงี้ย อาจจะตื่นเต้น
อืม
อาจารย์ก็มีพาไป ไป museum ไป กิจกรรม บางทีก็พาไปดูหนังก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าตอนนั้นมีกิจกรรมอะไร
อืม ซึ่งถือว่าเหมาะมากๆสำหรับนักเรียนที่มาใหม่ๆแล้วอาจจะแบบไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตยังไงเดินทางยังไงแอลคิดว่าถ้าแบบมี support ที่ดีสำหรับโรงเรียนที่ทำแบบนี้แอลคิดว่าดีมากๆเลยอืม
แล้วก็ยังมีสาย business ด้วย ก็คือตั้งแต่
อืม
Diploma of Leadership and Management นะคะ Graduate
อันนี้กี่วันเรียนกี่วัน
เรียนอาทิตย์ละ สอง วันเท่านั้นค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ ก็ภาษา สอง วันครึ่ง ส่วนถ้าเป็นสายอาชีพก็คืออาทิตย์ละ สอง วัน แต่เราก็จะมี catch up class ออนไลน์อีก หนึ่ง วัน ซึ่งใครที่เกิดขาดไปหรืออะไรหรือจะต้องตามงาน assignment สามารถปรึกษากับอาจารย์ได้ด้วย
อืมโอเคพวก
ค่ะ
carpentry เรียนตึกนี้แต่ว่าถ้าเรียนปฏิบัติอย่างนี้ต้องเรียนที่ไหนยังไง
อ๋อ ค่ะ อยู่ที่เราจะมีเวิร์กช็อปใหญ่มากเลยอยู่ที่ Lalor Station นะคะก็คือ
กี่ชั่วโมงจาก
นั่งนั่งรถไฟไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืมโอเคอยู่
แต่ว่าอยู่ติดกับสถานีรถไฟก็คืออาทิตย์ละวันเท่านั้น อีกหนึ่งวันเรียนภาคทฤษฎีก็เรียนที่นี่
ก็คือเรียนที่นี่
ส่วนภาษาเรียนที่นี่หมดเลย Collins Street จะแบบ
อืม วิวสวยมากทุกคน
วิวห้องเรียนสวยมาก
โอ้โหวิวสวยงามมากๆจริงๆค่ะ เรียกว่า Tr four inright เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่น่าสนใจเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนภาษาหรือสายอาชีพ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่ๆ VSO ได้เลยนะคะ